สวัสดีครับจ่าท็อปนะครับจากช่อง YouTube จ่าท็อปนะ ห่างหายกันไปหลายวันนะครับเพื่อนๆนะต้องขออภัยด้วยนะไม่ได้มาทำคลิป เกี่ยวกับพระเครื่องให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับวันนี้ก็มีโอกาสดีเนาะประกอบกับได้ พระรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นเศรษฐีเหนือดวงของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ ได้รับพระรุ่นนี้มาสักพักแล้ว จ่าจองมานะครับก็ใช้ความสามารถ แย่งชิงกันพอสมควรนะครับเพราะว่าพระรุ่นนี้ต้องบอกว่าได้รับความนิยมแล้วก็กระแสดีมากๆนะครับในช่วงที่เปิดให้รับจองนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาดู รายละเอียดนะครับเอาแบบ คร่าวๆนะครับเกี่ยวกับจำนวนการจัดสร้างแล้วก็เดี๋ยวให้ดูว่ามัน มีรายละเอียดอย่างไรนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับก่อนไปรับชมอย่าลืมฝากกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับนะ เราเริ่มจากรายการที่สิบเอ็ดก่อนเนาะ มีสองเหรียญนะครับ ด้านหน้ากล่อง เป็นของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับอายุก็เจ็ดสิบแปดปีแล้วนะสำหรับหลวงปู่นะครับ ด้านล่างนี่เขียนว่าวัดพระธาตุหมื่นหินนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์เนาะปีหกหกที่ผ่านมานี่เองนะครับไม่มีอะไร รายการที่สิบเอ็ดนะครับ รายการที่สิบเอ็ด เป็นรายการเนื้อผงมวลสารพุทธคุณนะครับเพื่อนๆจำนวนการจัดสร้างรายการเนี่ยจะอยู่ที่ สี่พัน เก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด องค์นะครับ จ่าก็ไม่รู้นะว่าทำไมไม่สร้าง ห้าพัน องค์มันหายไปในสามองค์นะครับ แล้วจำนวนการจัดสร้างทั้งหมดเนี่ย ทางผู้สร้างนะครับอาจารย์ลิงขอนแก่นเนาะ ลูกศิษย์ ผู้ใกล้ชิดหลวงปู่นะครับ เขายังแบ่งออกเป็นทั้งหมดสามเนื้อนะครับเพื่อนๆเนาะก็เป็นสีสันสำหรับให้คนที่เช่า รายการนี้ไปเนี่ยพอได้ลุ้นนะครับ สามเนื้อเนี่ย แยกออกเป็นคร่าวๆที่จับสังเกตได้จะมีสามสีนะครับเพื่อนๆมีสามเนื้อสามสีประกอบด้วยหนึ่งหน้าเทาหน้าเทาคือเหรียญนี้ครับ เนี่ย หน้าเทา จำนวนการจัดสร้าง หน้าเทาเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพัน องค์ หรืออาจจะเป็น ตัวเศษของ ห้าพัน นะอาจจะเป็น เก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด องค์อันนี้ไม่ทราบนะครับต้องไปดูหมายเลขนั่นแหละว่ามันถึง ห้าพัน องค์หรือเปล่า นะ ต่อมา จะเป็นหน้าขาวหน้าขาวก็จะเป็นแบบนี้นะครับเห็นไหมสีขององค์พระเนี่ยจะแตกต่างกันเลยนะครับหน้าขาวจะอยู่ที่ สองพัน องค์ครับเพื่อนๆและอีกสีหนึ่งเนี่ยจะเป็นหน้าเหลืองหน้าเหลืองก็อยู่ที่ สองพัน องค์แต่ว่าจะไม่มีตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะครับเช่ามาแค่สองเหรียญก็ยังดีว่าเออได้สองสีสองโซนนะครับเนี่ย มา เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันใกล้ๆนะครับ ด้านหน้าเนี่ยเนี่ยเขาเรียกว่าพระผงพิมพ์รูปไข่นะครับ เป็นพระผงพิมพ์รูปไข่ ด้านหน้าเป็นรูปของหลวงปู่เนาะครึ่งตัวนะครับหน้าตรงนะครับด้านบนเนี่ยเป็นยันอักขระสี่ตัวนะครับก็คือนะมะอะอุ นะครับ รายละเอียดนะครับความหมายของยันสี่ตัวเนี่ยจ๋าจะเพิ่มในคำอธิบายด้านล่างเนาะจะได้ไม่เสียเวลานะครับ ด้านขวาเป็นยันยันตัวเสี้ยนนะ ยันดวงเศรษฐีนะครับด้านบนยอดเนี่ยก็เป็นใช้เป็นตัวยันอุณาโลมนะครับ นะ ด้านล่างก็จะเขียนเป็นชื่อรุ่นครับปั๊มคำว่า เศรษฐีเหนือดวงนะครับ ขอบเหรียญ ขอบพระเนี่ย จะเป็นเกล็ด พญานาคราชนะครับหรือว่าเกล็ดพญานาคเนาะ นะครับ สวยงามครับ ปั๊มกดพิมพ์ออกมาได้ลึกคมและก็ชัด พอส่องกล้อง ให้ดูก็จะเห็นรายละเอียดนะครับ นี่ ให้ดูเส้นหน้าผาก ดูความคม เป็นขีดเป็นเส้นคมๆเลยนะ สวยงามนะครับ พอมาดูที่ตาหลวงปู่เห็นไหม ส่องกล้องชัดๆเนี่ยใกล้ๆถึงจะเห็นนะครับดูเม็ดตาเห็นไหม เม็ดตากลมเลยนะครับ เนี่ย จะต้องคมๆแบบนี้ บริเวณริมฝีปาก ริมฝีปากเห็นไหม ชัดเจนเลยนะครับนี่ ด้านล่าง ตรงสังกตินะครับเห็นไหมถ้าเราดูบนพื้นของสังกติเนี่ย หลังยันเห็นไหมจะมี ขีดเป็นเส้นเป็นเส้นนะครับที่เกิดจากบล็อกพิมพ์นะครับ สวยงามนะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นน่าเก็บน่าสะสมแต่ว่าตอนนี้ก็ราคาแพงแพง จ่านี่อยากเก็บรุ่นนี้แต่ว่าพอ ราคาก็ร้อนแรงซะเหลือเกินนะครับอย่างว่าเนาะ พระหลวงปู่หลายๆรุ่นได้รับความนิยมมากๆนะครับพลิกมาดูด้านหลัง นี่ ด้านหลังปั๊มคำว่าหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทวัดพระธาตุหมื่นหิน อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ถ้ารายการที่สิบเอ็ดนะรายการที่สิบเอ็ดจะปั๊ม เป็นโค้ดนะครับยันตัวมะนะครับเนี่ย แล้วก็จะมีเป็นเหมือนแบบ ปิดทองไปด้วยนะเห็นไหม เดี๋ยวส่องกล้องให้ดูนะครับป้องกันการ ทำลอกเลียนแบบนะครับ นี่ ด้านล่างก็ ปั๊มคำว่าไหว้ครูหกหกนะครับเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญที่ออกใน ช่วงวันไหว้ครูเนาะของหลวงปู่นะครับมีทั้งหมดสี่รุ่นก็จะมีสี่รุ่นเนี่ย นะผู้สร้างก็ต้องประมูล ประมูลแข่งขันกันอะนะครับใครอยากจะสร้างพระนะครับนะรายได้ก็ เอาไปทำนุบำรุงนะครับนะค่าใช้จ่ายกิจการต่างๆภายในวัดนะครับ นี่เอามาดูเหรียญต่อมาเป็นหน้าเนื้อเทาหน้าเนื้อเทานี่สร้างน้อยที่สุดแล้วนะครับถ้าจะเก็บ แต่ก็ราคาก็จะ ราคาก็จะ สูงกว่าหน้าขาวหน้าเหลืองนะนะครับ มันสูงกว่าเพราะว่ามันสร้างน้อยนั่นแหละนะครับเดี๋ยวแกะออกมาให้ดู เวลาพระผงเนี่ยเพื่อนๆต้องระมัดระวังนะ นะค่อยๆเบาๆมือหน่อยนะครับ อ่า ออกมาแล้วนะเวลาไปจับพระเนี่ยนะครับ เขาก็บอกว่าอย่าทำพระหล่นนะถ้าพระหล่นนี่ต้องซื้อพระเขานะครับนี่เวลาจับพระพระผงนะ นี่วางอยู่บนฝ่ามือแบบนี้นะครับจะได้ไม่ร่วงเนาะนี่หน้าเทาหน้าเทาเนี่ย หน้าเทาเนี่ยที่เขาทำน้อยด้วยเพราะว่า ต้องเล่าก่อนว่า ถ้าเป็นรายการพระผง นะพระผงดวงเศรษฐีเนี่ยอันดับหนึ่งเนี่ยตอนนี้เลยต้องเป็นพระผงหลวงปู่หมุนถูกต้องไหมครับ นะหลายๆหลายๆหลวงพ่อ ที่สร้างพระใหม่ออกมาก็จะ นิยมก็คือเป็นแบบพิมพ์กับแบบเหลืองแบบ ของหลวงปู่หมุนไปนะครับ มันจะมีหน้าเทาหน้าเทาเนี่ยที่ราคาแพง นะครับก็ก็ได้รับความนิยมเขาบอกว่าน่าจะเกิดจาก เป็นน้ำมันต่างอิ้วนะครับน้ำมันต่างอิ้วน้ำมันที่ผสมเพื่อให้ เพื่อให้ก้อนผงมวลสารเนี่ย จับกันเป็นก้อนและให้พระผงนี่มีความแน่นมีความแกร่งแข็งแรงนะครับหน้าช่วงหน้าหน้าที่ทาน้ำมันชุดแรกๆเนี่ยพอปั๊มออกมาจะเป็นหน้าเทานะครับ ที่เขาว่าหน้าเทาหลังขาวนะ นะ นี่ เดี๋ยวส่องกล้องให้ดูดีกว่า นะครับ หน้าเทาก็จะสร้าง หนึ่งพัน นะครับ ไม่ หนึ่งพัน ก็เก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด องค์แหละเพราะว่าใบรายการเขาบอกว่าห้าทั้งหมดสามเนื้อเนี่ยจะอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด องค์นะครับนี่ความคมชัดดูนะ พอ พอส่องกล้องลงมาแล้วเนี่ยเนี่ย มันมันเลยนะคือแบบคมๆแบบมันเสน่ห์ของพระมันอยู่ตรงนี้ครับโดยเฉพาะพระผง เนี่ย ก็จะมีคราบคราบแป้งคราบอะไรนะ สวยงามนะครับ คมมากนะครับ เนี่ย คือจะถ้าเกิด ทำปั๊มทำลอกเลียนแบบก็ทำยากนะนี่ เห็นไหมสังกติ นะครับเห็นไหม ตรงพื้นสังกติจะมีเป็นเสี้ยนวิ่งคมๆบางๆอยู่นะตัดขวางเห็นไหมครับ เนี่ย ที่เกิดจากบล็อกพิมพ์นะครับนี่ดูหน้าอีกชะอีกครั้งหนึ่ง โอ้สวยสวยนะครับ แล้วก็จะมีโค้ดตัวมะเหมือนเดิมนะครับนี่ป้องกันการลอกเลียนแบบนะครับ ดูง่ายสบายตานะครับพระ พิมพ์กดใหม่ๆปั๊ม มันก็จะคมๆแบบนี้แหละไม่ได้ถอดบล็อก เลียนแบบขึ้นมาใหม่นะครับเป็นพระเกพระอะไรมีโอกาสนะ พระผงรุ่นนี้ได้รับความนิยมนะครับของหลวงปู่นะครับจ่าแนะนำว่าอยากให้เพื่อนๆถ้ายังไม่มีเนี่ยลองหาเก็บไว้นะครับนะบูชาติดตัวไว้สักองค์ก็ยังดีนะครับ อ่ะได้ เวลาคร่าวๆแล้วนะครับประมาณสิบนาทีเนาะ เดี๋ยวลาไปด้วย ตรงนี้แล้วกันนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามช่อง YouTube จ่าท็อป ไว้ด้วยนะครับแล้วก็มีมี Facebook ด้วยนะจ่าก็จะทำทำเป็นคลิปเที่ยวตามวัดนะ อะไรเนี่ยเพื่อนๆก็ลองไปกดติดตามดูได้นะครับโอเคครับคลิปนี้ขอบคุณมากๆครับที่รับชมสวัสดีครับ